เครื่องซักผ้า LG เปิดฝาด้านบน ไม่ทำงานขึ้น PE อีกเครื่องไม่ปั่นแห้งแล้วก็ขึ้น OE นะครับ เช็คแล้วก็แก้ปัญหาง่ายๆด้วยตัวเองโดยการถอดเอาเพรสเซอร์วัดระดับน้ำออกมาทำความสะอาดที่ขั้วขาแล้วก็ เป่าด้วยไดร์เป่าผมนะปรากฏว่าใช้ได้เป็นปกติทั้ง2ตัวนะเครื่องตัวนี้เป็นเครื่องในปี 2019 นะฮะอายุได้ 3 ปีแล้วนะ ปกติก็อยู่ในช่วงที่เขารับประกันช่างก็จะมาซ่อมมาทำให้นะ พอหมดช่วงที่เขาค้ำประกันก็จะคิดค่ามาดูแลครั้งละ500นะแล้วก็ค่าอะไรต่างหากนะ ก็อยู่มา 2-3 ปีก็หาทางซ่อมด้วยตัวเองนะก็ถอดออกมาแล้วก็สังเกตดูมีคราบตะกันหรือว่าผงซักผ้านะติดอยู่เต็มนะ ก็ให้น้องเขาช่วยแคะเอาคราบเหล่านั้นออกนะฮะก็ใช้ปลายเข็มนี่แหละแคะออกนะ เสร็จแล้วก็เป่าให้แห้งนะด้วยไดร์เป่าผมนะ ก็เป่าทั้งลมร้อนลมเย็นนะเป่าให้แห้งนะ เป่าทั้งสองขั้วเลยนะที่ตัวเสียบและตัวขานะแล้วก็ประกอบไว้เหมือนเดิมนะ คือเพรสเซอร์นี่อยู่ด้านหลังของเครื่องนะก็เปิดแต่ฝาที่อยู่ข้างหลังนะ เสร็จแล้วก็ใส่สายยางที่เป็นสายน้ำเข้าไปนะใส่ตัวรัดอีกทีหนึ่งนะมันจะมีตัวรัดสายอยู่นะ เมื่อใส่เสร็จแล้วก็ประกอบไว้เหมือนเดิมนะ เพรสเซอร์ระดับน้ำตัวนี้ราคาทั่วไปก็ประมาณ 180-200 บาทนะ พอดีสั่งเพื่อนที่เป็นช่างว่าเอามาเปลี่ยนให้หน่อยเขาบอกว่าช่วงนี้ฝนตกออกไปไหนไม่ได้นะ คนที่อยู่บ้านพักจำนวนมากก็เดือดร้อนกันนะฝนก็ตกเสื้อผ้าก็ไม่มีใส่นะ เด็กๆก็ต้องไปโรงเรียนอีกนะ เราเป็นเจ้าบ้านก็ต้องแก้ปัญหาด้วยตัวเองนะอยู่กับมันมา 2-3 ปีเดี๋ยวนี้ จากที่ไม่เป็นอะไรก็หัดซ่อมนะก็ได้หมดนะ จะมีตัวครอบอีกทีหนึ่งตัวนี้เขาเขียนวันเดือนปีไว้ด้วยนะว่า ตัวนี้ เป็นปีไหนนะ ก็ลองแล้วประกอบไว้เหมือนเดิมนะใส่สายน้ำเข้าไปนะ
จะเรียนดิ
ทำงานเลย เริ่มได้ เครื่องนี้ก่อนซ่อมก็จะขึ้น PE แล้วไม่ทำงานเลยนะ ตอนนี้ก็เริ่มทำงานแล้วนะ ส่วนเครื่องที่2ขึ้น OE นะ แล้วก็ไม่ปั่นแห้งนะ คือน้ำออกแต่มันไม่ปั่นแห้งปั่นหมาดนะ ผมก็ใช้วิธีแก้ด้วยวิธีเดียวกันนะฮะ คือเอามาทำความสะอาดแล้วก็เป่าด้วยไดร์เป่าผมนะ นี่
ลงแล้วเหรอ
มอเตอร์ทำงานแล้วก็ปล่อยน้ำลงก็ถือว่าใช้ได้ครับ ก็ลองเอาไปทดลองทำดูนะ อันนี้คือวิธีแก้ไขปัญหาเบื้องต้นนะครับ ง่ายๆนะครับ ก็ทำแล้วมันไม่ดีค่อยเปลี่ยนนะครับ เพรสเซอร์ตัวนี้นะ ส่วนมากมันไม่ค่อยเสียนะ
ลงแล้วเหรอ
โอเค ใช้ได้ รายได้คนแก่อย่างผมก็ทำบ้านพักไว้นะครับ แล้วก็เอาเครื่องกรองน้ำแล้วก็เครื่องซักผ้าหยอดเหรียญมาไว้ 2-3 เครื่องนะ ตอนนี้ผ่านมา 3 ปีคนมาใช้บริการเยอะขึ้นนะครับ ก็ขยายเพิ่มขึ้นมาอีกก็คือเพิ่มเครื่องซักผ้าอีก 2-3 เครื่อง แล้วก็หน้าฝนนี่ก็เพิ่มเครื่องอบผ้าให้ด้วยนะ เพราะว่าฝนมันตกติดต่อกันนะ ก็ต้องใช้เครื่องอบผ้านะ ก็ถือว่าเป็นการสร้างรายได้เสริมหรือเก็บเบี้ยใต้ถุนอย่างหนึ่งนะครับ